วันนี้พาตอมมากวนปู
ขนปูเหรอขนปูคืออะไร
น้องได้กี่ตัวแล้วลูก
สอง
ไหนขอแม่ดูหน่อย โอ้ยจิ๋วมากดู
มีแต่ตัวเล็กใช่ไหม
เราอะตอมช่วยพ่อทำอะไรอะร้อนไหมนะโอ้ยหมอกร่วง
ต้องช่วย ต้องช่วยพ่อดีทักทิ
นี่ทักทิปเอาไปให้กำลังใจพ่อ พ่อได้สักตัวยังตอม
ยังพ่อได้สักตัวยัง
ยังเลยครับดูรูมันตันอีกแล้วมืออาชีพในการขุดปูนะครับ
ทำไมพ่อชอบทำให้มันตัน
พ่อเป็นหรือเปล่าพ่อ
เฮ้ย ระดับนี้แล้วเป็นที่ไหน
พ่อไม่กล้าเอามือลงล้วงลงไปอ่ะ
บรรยากาศแบบว่าทุ่งนาบ้านเรา
เป็นโคลน
อ่ะโอ้ย
แม่นตายเพราะแห้งเลยติ
ลึกเป็นวาแล้วนะ
โอ้ ใส่เสือมาขุดอีปูไหม ว่าแม่นสิไปเที่ยวต่างประเทศ
ผมบ่ โอปป่าเนี่ยโอปป่าโอปป่าโอ้
Detective ทำอะไรครับ
เฮ้ย เฮ้ย เจอปู
นั่นบอกแล้ว เอามือไปจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
That is a crab
นั่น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 
ไหน
เอามือลงไป
แต่แล้ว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 แต่ขึ้นมาแล้วแต่ขึ้นมาแล้ว
สับมันหรือเปล่า
โดนหลังมันนิดหน่อย
นั่นเอาพ่อจับสิ
แต่ว่าไม่ได้สับนะ อ่ะ
มันจะออกมาเองเหรอ
นะ เดี๋ยวมันก็ออกมา มันกลัว
เหมือนมันออกมาเองอะ
ตากออกมาสิลูกพี่
นี่แหละจะตักออกมานี่แหละ
ตามมาเอา ตามมาเอา ยำหู้มันปานนั่นนวดตายแล้วติ
อ๋อตอมถอยก่อนเนาะมาบัง
ผมอยากรู้ว่าพ่อได้
โอ้โอ้ใหญ่มากต้อมโอ้
โห จับได้นะห้ามจับโคลนมัน มันจะหลุด
อันแหละได้ดิ
หนีบมือเลย
ไม่ห้ามหนีมือ
โอ้ยอย่าจับกล้ามมัน
หนีมือเจ็บนะ
จับขามันด้วย
อย่าหนีบกล้ามมัน
โอ้
โอ้
ตัวแรก
ป้าตามกดเยี่ยมให้ป้าหน่อย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แต่พ่อเอาโคลนออกจากหลังมันให้หน่อย
โอ้ยเดี๋ยวเราค่อยไปทำความสะอาดอีกทีหนึงล้างหนีบมือนะครับ อ่าโคนออกจากหลังมัน.